ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับ วันนี้กาก้าก็มาพร้อมกับเหรียญ สิบ บาท สอง เหรียญนะครับ อ่า สองเหรียญที่หลายๆท่านนั้นบอกว่าแบบนี้ มีราคานะครับ เดี๋ยววันนี้กาก้าพารวยจะนำเอาข้อมูลนะครับ เอามาตอบทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ หวังว่า คลิปนี้คงจะ เป็นคลิปตอบคำถามนะครับ ไขข้อข้องใจให้ทุกทุกทุกท่านได้รับข้อมูลกันนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเรื่องเหรียญทั้งสองปีพศนี้นะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกาก้าได้ทำคลิปดีๆนำข้อมูลต่างๆ เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ให้ได้รับข้อมูลกันนะครับ เราไปเหรียญแรกก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญ ทั้งสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับ สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญ สิบ บาท อ่า ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามถึงแม้ว่า จะมีปั๊มเบี้ยวเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตรงขอบนิกเกิลแล้วก็ทองเหลืองนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นปั๊มเบี้ยว แต่ว่าก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ และก็ยังเป็นเหรียญที่ยังมีสภาพที่สวยงามนะครับ อ่า เหรียญนี้นะครับ ยังมีสภาพที่สวยงามนะครับ ของเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบปั๊มเบี้ยวเช่นเดียวกันนะครับ ที่พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาหลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าแบบนี้ เห็นบอกว่ามีราคานะครับ อ่า วันนี้ก็เลยเอามา พูดคุยกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ เป็นเพียงปั๊มปั๊มเบี้ยว ปั๊มซ้อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ ถึงแม้ว่าฝั่งนี้จะเป็นขอบนิกเกิลแล้วก็ขอบทองเหลืองขึ้นมาซ้อนกันนะครับ ตีคู่กันขึ้นมาตรงนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นปกตินะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับที่มันล่นลงมานะครับ ขอบทองเหลืองที่ล่นลงมานี้นะครับ ขนาดนี้ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ แต่มีสภาพที่สวยงามนะครับของเหรียญนี้ ถ้าตัวนี้นะครับจะให้มีราคานะครับ ให้ทุกๆท่านใช้ฟุตเหล็กหรือว่าใช้เวอร์เนียร์หรือว่าใช้อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวกำหนดนะครับกำหนดได้ระยะได้นะครับ วัดจากขอบนิกเกิลแล้วมาถึงขอบทองเหลืองนะครับ วัดขอบนิกเกิลมาถึงขอบทองเหลืองให้ได้ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ตัวนั้นจะมีราคานะครับ ส่วนลักษณะแบบนี้ นะครับ ราคาเพียงหน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้นะครับ ปี สี่หก นี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ มีราคา อ่า เนื่องจากว่า ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งสภาพเหรียญก็ถือได้ว่าเป็นสภาพที่มีความสวยงามนะครับ ยังไม่บุบยังไม่ยุบนะครับ ตัวนี้ อ่า ราคา ยู เอ็น ซี นะครับ เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าพี่น้องมี ที่ปั๊มเบี้ยวแบบนี้หรือว่าเหรียญไส้แตกนะครับ ตัวนั้นก็จะทำให้มีราคาที่สูงขึ้น ส่วนเหรียญนี้นะครับ ราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานแล้ว ก็ยังมีราคาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ทำไมถึงบอกว่ามีราคาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ทำไมเหรียญอื่นถึงบอกว่าไม่มีราคานะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นปกตินะครับ เป็นปั๊มเบี้ยวปกติเท่านั้นเองนะครับ อ่า วงขอบก็เป็นปกตินะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ถ้าหากท่านสังเกตนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีเนื้อเกินนะครับ ตรงนี้มีเนื้อเกินนะครับ ซึ่งประกอบไปกับสภาพเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ ที่มีสภาพที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ และก็เหรียญที่มีราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับ กับเหรียญนี้ที่มีเนื้อเกินที่พระเศียรนะครับ ตัวนี้นะครับทำให้เหรียญนี้ที่กาก้ารับซื้อมาถึงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่คือความสวยงามของเหรียญนะครับ ขอฝากทุกๆท่านนะครับ ที่จะเก็บสะสมก็ขอให้ดูสภาพของเหรียญหน่อยนะครับ อ่า ก็ ให้มีสภาพที่สมบูรณ์หน่อยนะครับ ก็จะทำให้เหรียญของเรานั้นมีราคานะครับ เวลาเราไปขาย เราจะได้ราคาที่ดีหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเสียรูปหรือว่า สึกเยอะนั้นนะครับ ก็บางท่านนะครับ นักสะสมก็ไม่อยากที่จะซื้อนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าสภาพเหรียญนั้นไม่ดีนะครับ สภาพเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นักสะสมนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่เอานะครับ เขาไม่ซื้อในเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่มีการใช้งานที่หนักแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เรามาเหรียญนี้เลยนะครับ ไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แทบร้อยละเก้าสิบเลยนะครับ เป็นขอบนิกเกิลสีขาวนะครับ ไม่ใช่ขอบทองเหลืองแบบเหรียญ ปีพศอื่นนะครับ เฉพาะเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จะเป็นขอบนิกเกิลสีขาวแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นปกติของเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ส่วนเหรียญอื่นนั้นนะครับ ปีอื่นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ต้องดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเกิดเขาเอามาขายให้ เดี๋ยวจะไปซื้อในราคาที่สูงอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ท่านเอามาดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีนะครับ ปีสามสอง เอามาดูใส่กันนะครับ มาหลายๆเหรียญเลยนะครับ สักห้าเหรียญสิบเหรียญเอามาดูว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่คือเป็นลักษณะที่ปกติของเหรียญปีสามสองนะครับ มีขอบนิกเกิลสีขาวขึ้นมาด้านในนะครับ อ่า ตัวนี้คือปกติ ส่วนที่เป็นขอบทองเหลืองขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ส่วนน้อยนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วปีสามสองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า อย่าไปหลงซื้อในราคาที่สูงนะครับ อ่า เดี๋ยวเขาเอามาบอกขายราคา สี่พัน ห้าพัน บาท ไม่ใช่นะครับ อ่า ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาเรารับข้อมูลต้องรับข้อมูลให้ละเอียดนะครับ เวลาเราดู อ่า คลิปหรือว่ารับข้อมูลอะไรต้องดูให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะเสียเงินเสียทองนะครับ ส่วนเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ขอบนิกเกิลนี้ด้านนอกและด้านในนะครับ ด้านนอกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ อาจจะไม่ อ่า โดดเด่นเหมือนกับปีพศอื่นนะครับ ส่วนวงขอบนี้จะค่อนข้างที่จะเรียบไม่มีสันขอบของนิกเกิลขึ้นนะครับ แล้วก็วงในนี้จะไม่มีแทบจะไม่มีสันของเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็จะเป็นนิกเกิลขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับ ส่วนสภาพของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้นก็ถือได้ว่านะครับ การใช้งานนั้นหนักหนาพอสมควรนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ กาก้าพารวยก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ของเหรียญปีสามสอง ซึ่งสภาพนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณนี้ อ่า สภาพนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ใช้งานมาค่อนข้างที่จะหนัก ส่วน ยู เอ็น ซี นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดมีเหรียญ ยู เอ็น ซี ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้น ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงเช่นเดียวกันนะครับ ยอดการผลิต หนึ่งร้อย ล้านนะครับ ราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่ อ่า เนื้อเกินหรือว่าความผิดปกติต่างๆนั้นนะครับ ถือว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้ถือว่าน้อยมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเพียงแค่ขอบนิกเกิลขึ้นมาด้านในเท่านั้นเองนะครับ ความผิดปกติเป็นเนื้อเกินหรือว่าเหรียญไส้แตกของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้น หาแทบไม่ได้นะครับ หาแทบไม่ได้เลยนะครับ อ่า นี่ก็คือ อ่า เหรียญนะครับ ที่หลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามมาว่าเหรียญขอบเงินนะครับ เป็นขอบเงินแบบนี้นะครับ อ่า บอกว่ามีราคาไหมนะครับ ก็ราคานะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพมันดีหน่อย ก็อาจจะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีความพิเศษนั้นก็จะทำให้มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ แต่แบบนี้ก็มีราคาเพียงหน้าเหรียญนะครับ ที่ผ่านการใช้งานนะครับ หนักหนาขนาดนี้นะครับอ่าก็ยังไม่มีใครที่จะรับซื้อในเหรียญแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ส่วนสภาพแบบนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นสภาพที่สวยงามนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ เนื่องจากว่าปี สี่หก นี้มีราคาการประเมินค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อ่าราคาประเมินค่อนข้างที่จะสูง และสภาพเหรียญนี้ก็มีความสวยงามถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานไปแล้วนะครับ นี่คือเหรียญเนื้อเกินนะครับ ด้านพระเศียรนั่นเองนะครับ ที่ทำให้เหรียญยังคงมีราคาถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานนะครับ อย่าไปหลวมตัวซื้อในราคาที่สูงนะครับ ขอบสีเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปีพศอื่นนะครับ ถ้าเป็นปีพศอื่นนั้นก็ยังที่จะพอ บอกได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความแปลกนะครับ แต่ส่วนปี สามสอง นั้นเป็นปกตินะครับพี่น้องนะ เอาละสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ